นี่ตอนนี้ก็ยังไม่นอนนะคะ แอคโคเนี่ยจะมีอาการพิเศษอย่างหนึ่งก็คือแอคโคติดสปริงนั่นเอง เวลาแอคโคนอนอยู่นะ แล้วก็เวลาอีแม่เดินเข้าไปใกล้ๆกรงแอคโคจะเด้งขึ้นมาเหมือนติดสปริงเลย ไม่ว่าจะหลับอยู่เลยอะไรก็ตาม หรือบางทีเดินไปแบบหายใจใกล้ๆกรงเนี่ยแอคโคจะเด้งขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแอคโคติดสปริงเป็นยังไง ข้อ แอคโคติดสปริง อ๋อ คำเดียวเท่านั้นแหละ โอ้ โอ้ตายแล้ว อ๋อ โอ้หลับ อ่า เนี่ยแหละที่เรียกว่าแอคโคติดสปริงนะ แค่แบบเดินมาใกล้ๆกรงแล้วแบบหายใจนิดนึงเธอก็ลุกนะ เรียกคำเดียวเท่านั้นเฉียดกรงไม่ได้เลย ไม่ว่าจะนอนหรือจะอะไรเธอจะแบบว่าเด้งขึ้นทันที โอ้ หลับซะนะ เด็กดี อืม นอนไปลูกไป นอนนะ แม่มาดูเฉยๆ เออนอนไป นอนนอน อ๋อนอนอยากนอนกับนุ้ยแม่เหรอ เอออยากนอนกับนุ้ยแม่โอ้ตายแล้ว อ๋อ กอดนุ้ยแม่นอนเหรอฮะ อ๋อ กอดนุ้ยแม่นอน อืมโตแล้วนอนเองแล้วลูก ฮะ อ่า เข้าใกล้กรงไม่ได้เลยจะเด้งขึ้นมาทันทีเหมือนมีสปริงเลย นะ ไปไปนอนนะ ไป นอนดีๆไปลูก ครับไปนอนเถอะไป ไป อืมนอนซะนะ อืมอืม นอนดีๆนอนดีๆ อืมจุดไนท์จุดไนท์ไป เออหลับซะ เอาอะไรกัดอะลูก คันเนาะ นอนไปไปนอนไปนอนได้แล้ว อ๋อน่าสงสารเอาหาวอู้หาวปักจ้างแล้วนอนไปลูกไป อืม นอนนะอีแม่เข้าห้องนอนแล้วนะ